สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้พาทุกท่านมาดู ตลาดนัดอำเภอราษีไศลนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดวันพุธนะครับ อยู่ทางออกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับว่า เขามีอะไรขายบ้างนะครับ ภายในตลาดนัดนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศที่มาคืนนี้นะครับก็ ผมมาเดินเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ของก็เริ่มที่จะเก็บแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าบางคนก็
ไม่นะแบบเนี้ยมัน
อาจจะเก็บไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่ไข่ข้าวครับน่ากินทีเดียวนะครับ ไข่ข้าวน่ากินมากครับ ครับ แล้วก็ นี่ขาหมูเจ้านี้ก็น่าทานทีเดียวครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยร้าน ลุงสุขป้าพวงศรีเจ้าเก่า หมกหมูสูตรโบราณ โอ้เขาถามมาแต่ทั้งใดล่ะครับลุง
อยู่นี่ละ
อยู่ราศีเฮานี่บ่
ขามมูลไปนี่ใกล้
ขามุ่นไปนี่กับน้องอึ้งด้วยเนี่ย
ร้านเลยน้องไปนิดเดียว
ลุงสุขป้านี่ครับ เพิ่นขายพวกหมกหมูสูตรโบราณเพิ่นว่ามีแหนมสมเนาะครับสมเนื้อสมหมูบ่ครับเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็หมูแดดเดียวบ่ครับเนี่ย
หมูเด็ดเดียวเนื้อเด็ดเดียวหมกหมูหมดแล้ว
เนื้อแดดเดียวก็มีบ่
นี่ตัวนี้เนี่ย
น่าสนใจน่าสนใจ น่ากินโดยเฉพาะเนื้อแดดเดียวนะครับคุณผู้ชม
สินค้าโอท็อปตัว
สินค้าโอท็อปมาขายทุกวันหยังครับนี่เนื้อแดดเดียวเนี่ย
วันพุธอยู่นี่
ทุกวันพุธบ่
ครับ
ในอำเภอราษีไศลเฮาเนี่ยมีตลาดนัดทุกวันพุธบ่ครับเนี่ย
แม่นทุกวันพุธ
มื้ออื่นมีมื้ออื่นๆมีบ่นอกจากวันพุธ
วันเสาร์ก็มีแต่คนละเจ้า
อ๋อวันเสาร์นี่จัดอยู่ไส
อยู่หลังโรงพยาบาลไป
เขาเอิ้นตลาดนัดอีหยังครับหม่องนี้เนี่ยตลาดนัดวันพุธบ่อ๋อในคลองถมบ่เนี่ย
ตลาดคลองถม แม่น
อันวันเสาร์อยู่พุ่นเอิ้นตลาดนัดหยัง
ถนนคนเดิน
อ๋อวันเสาร์ถนนคนเดินหม่องนี้คือคลองถม
มื้ออื่นไป
อ๋อมื้ออื่นจะไปพุ่นบ่
มื้ออื่นตลาดนี่ บ่ไปอัน บึงบูน
อ๋อบึงบูนบ่ครับมื้ออื่นอ๋อโอเคครับขอบคุณครับลุงครับอยู่บ้านไหนก่อนลุง
พฤหัส มาสร้างข้างมือ
บ้านหัวสร้างอ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวผมย่างเหรียญเบิ่งก่อนเด้อ อ่ะตัวนี้ก็ อันนี้ต้มแซ่บต้มเนื้อเพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพา ทุกท่านนะครับย่างเบิ่งเพิ่นขายกับเขานะครับเพราะว่ามันดึกแล้วครับคุณผู้ชมก็ เริ่มสีห่างๆนะครับ ตลาดนัด คลองถมนะครับราษีไศลครับสวัสดีครับ ปลาเพิ่นก็เป็นตาแสบครับพี่น้องทั้งนี้โอ้แมงดาก็มีครับ หนึ่งปลาแมงดาเป็นตาแสบครับมื้อนี้มาดึกแล้วพี่น้อง โอ้นี่ยำหอยนางรมก็น่าทานนะครับ ตรงนี้ยำหอยนางรม ผมมาดึกไปหน่อยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ ที่จริงนี่ยังไม่ดึกนะครับ1 ทุ่มเองนะครับ ผมมา น่าจะ6 โมงกว่าๆไม่ถึง1 ทุ่มด้วยนะครับ6:40ผมมา พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้วครับคุณผู้ชม โอ้มา ที่หลังนี่ต้องมาแต่มันเว้นครับพี่น้องผมมาสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาคำในจักหน่อยนึงครับ ยังไงครับเนี่ยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขายอยู่นี่วะเจ้า
บ่มาเฮ็ดอยู่นี่เมียอยู่ข้างหน้า
โอ้ครับครับครับโอ้เพิ่นนี่เพิ่นเอาน้ำให้เนี่ยนะพูดนั่นแหละเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมยางรอเบิ่งก่อนเด้อ ครับ มาดึกแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่นเริ่มเก็บแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี่ก็มี แฟนคลับหรือว่า FC นะครับเพิ่นจำได้ เพิ่นจำแอดมินเพจอำเภอราษีไศลหรือว่า Sisaket Channel ได้เพิ่นก็ นี่ครับเพิ่นเอาน้ำให้นะครับขวดหนึ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
เจ้าจะบอกว่าสร้าง
ผู้เป็น FC ของเพจนะครับคุณผู้ชมครับ มาดึกในจักหน่อยหนึงนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยได้เบิ่งหน่อยๆนึงครับ ครับครับ ครับ โซนทั้งนี้ก็เป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับแต่ว่าผมมาดึกแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มเก็บแล้วครับคุณผู้ชมตลาดนัดคลองถมวันพุธ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นเริ่ม ที่สิเก็บแล้วครับผมมาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเพิ่นก็เริ่มสิเก็บแล้วครับ ก็เนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มขับรถออกไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับคุณผู้ชมจากเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณครับสวัสดีครับ